สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรักษิณาเสนาสนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวสปีที่ สอง สาขาภาษาต่างประเทศค่ะ เมื่อก่อนหนูอยากเรียนภาษามากก็เลยไปสมัครที่วิทยาลัยอื่น และทีนี้เหมือนกับที่บ้านก็ไม่เห็นด้วยอะค่ะ ไม่อยากให้ไปเรียนพวกอาชีวะที่อื่นแบบนี้ค่ะ แล้วหนูก็เลยกลับไปเรียนที่โรงเรียนเก่า แต่อาจารย์เขาแนะนำว่าถ้าอยากเรียนภาษาก็ลองมาที่นี่ดูไหมนะคะ แล้วหนูก็เลยมา พอมาเรียนจริง ๆ ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองหนูอยากเรียนภาษามาตั้งแต่หนูชอบภาษาตั้งแต่ที่หนูยังเป็น อยู่มัธยมต้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ทางบ้านฐานะทางบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่มีโอกาสได้เรียนแบบภาษาเต็มที่แบบนี้นะคะ หนูเรียนโรงเรียนเล็กๆในแถวอำเภอพวกนี้ค่ะ ก็เลยพอมาเรียนที่นี่รู้สึกว่ามันเปิดโลกเราอะค่ะ ภาษาอังกฤษภาษาจีนทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเอง เรามีความสุขกับการเรียน มันไม่น่าเบื่อค่ะ อาจารย์ฝรั่งที่นี่ก็มาจากหลายๆประเทศนะคะ เราจะได้ภาษาภาษาอังกฤษสำเนียงที่มันไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเหมือนกับอาจารย์บางท่านก็มาจากอเมริกาใช่ไหมคะ มาจากแอฟริกาใต้แบบเนี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราได้เรียนสำเนียงแบบที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็การสอนของแต่ละอาจารย์ก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าหนูรู้สึกว่าการสอนที่นี่ทำให้เราสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อ แล้วก็อยากให้เราเรียนไปเรื่อยๆ หนูเคยฝึกงานมา สาม ที่ ที่แรกคือที่โนโวเทลเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ที่ที่สองที่คามาลายาเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็อยู่ในครัว แล้วก็ที่สามที่อนันตราลาวาน่าค่ะ เป็น front หนูรู้สึกว่าตัวหนูเองก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษที่มันมันเยอะขึ้นนะคะ คุยกับแขกทุกวันก็ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าสมมติเราไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย หนูก็มั่นใจว่าเราไม่สามารถฝึกฝนได้เลยค่ะ เพราะว่าเริ่มแรกที่เราย่างเข้าไปเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดแล้ว ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งกับแขกทั้งกับ คือการ communicate มันต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะเอ่อหนูว่าจะไปลองสมัครงานเป็น front นะคะ ถ้าทำงานแล้วมันรู้สึกว่ามั่นคงนิดนึงหนูก็จะเรียนต่อมหาลัยไปด้วยค่ะพ่อแม่ก็อยากให้เรียนจบปริญญาเหมือนกัน
วิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาพุทธิคุณ กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถสมัครได้ด้วยตัวเองที่วิทยาลัย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หรือสมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี วี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช